สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ พ้อกับยายโดนัทอีกแล้วเช้าวันเสาร์นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิ9 โมงเช้าแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้รอแฟนยายโดนัทตื่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายโดนัทตื่นก่อนค่ะ วันหยุดเนาะจ้ะพักผ่อน จ้ะ หลังยายโดนัทก็สิเห็นคนกำลังเดินขึ้นเขาจ้ะพี่น้อง โดนัทก็นอนอยู่นี่จ้ะ นี่รถยาย รถคนมาเดินขึ้นเขาเนาะจ้ะพี่น้อง พักอยู่นี่พักคืนอยู่นี่เนาะจ้ะ นี่เขากำลัง เขาเจ้ามาฮอดหมู่บ้านตอนเย็นเนาะจ้ะแบกลูกน้อยขึ้นไปนำจ้ะ แถมพาหมาไปนำอีก เก่งค่ะ โอ้น่ะจ้ะ ที่ยายโดนัทขึ้นไปเมื่อวาน เดี๋ยวไปเห็นน้ำแข็งจ้ะสูงๆพุ่นจ้ะ เขาเจ้าก็ขึ้นไปพุ่นคือกันจ้ะพี่น้อง ส่วนพ่อใหญ่นั่น เดี๋ยวเราจะสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ พ่อใหญ่นั่นแล้วกำลังแพ็คของใส่กระเป๋า เขาเจ้าสิไปปีน ไปปีนน้ำแข็งเนาะจ้ะ จ้ะ พ้อกันเช้าๆกะ อย่างไรก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากช่องคุณยายโดนัทไว้นำจักช่องเนี่ยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ได้ยินเสียงน้ำตก ข้างหน้านะจ๊ะ สิเป็นนั่นน้ำตกมาจาก เทิงพุ่นล่ะจ้ะเทิงน้ำแข็งพุ่นล่ะ ไหลลงมาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆผ่าน ภูเขาลูกนั้นลูกนี้ลงมาจนฮอดพื้นที่แล้วจ้ะ ภาพสั้นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ภาพอาจสิบ่ชัดปานใดเพราะว่าแสงเนาะจ้ะ ระหว่าง รอแฟนยายโดนัทตื่นนี่แหละพา FC ย่างเล่นออกกำลังกายตอนเช้าๆนะจ๊ะชมวิว หม่องใดที่เราบ่เคยมาเราก็ เดินเช็คจักหน่อยเนาะจ้ะ คาดว่า ถนนเส้นนั้น เป็นทางขึ้นอาจสิขึ้นเขานี่เนาะจ้ะ บ่แน่ใจคือกันอาจสิขึ้นเขาลูกนี้ เพราะว่าเห็นทางขึ้น ตรงนี้ยายโดนัทก็เคยมาจักเทื่อพี่น้อง เพิ่งสิมาครั้งแรก ประทับใจเลย ได้ออกกำลังกาย ทั่วโตเลยพี่น้อง เดินขึ้นเขาเมื่อวาน มาฮอดขึ้นเขาเลย มาฮอดประมาณ จอดรถก็ ประมาณ 4 โมงแลงเนาะจ้ะ หรืออาจสิกว่าแหน่ มาฮอดก็พากันเตรียมโตขึ้นเขาเลยพี่น้องเมื่อวาน ดีที่ว่าฝนบ่ตกเนาะจ้ะอากาศดีแล้วก็ อากาศดีแล้วก็แดดจ้ะ ก็เลยขึ้นได้สบายสบายเนาะจ้ะเมื่อวานเนี่ย ลงมาอีกที่ก็ค่ำจ้ะ 2 ทุ่มกว่าแต่ก็ยังแจ้งอยู่สว่างอยู่จ้ะ พู้นที่เหลียวเห็นนี่สิเป็นร้านอาหารเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เจ้าตื่นละกำลังทำความสะอาด ร้านอาหารกลางภูเขาจ้ะกลางหุบเขา เมืองรอบๆมีแต่ภูเขาพี่น้อง ร้านอาหาร แบบแพงเด้อจ้ะเนี่ยอยู่กลางภูเขาเนี่ย เข้าไปข้างในอะงาม ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มือบ่นิ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> ที่เห็นเลยร้านอาหารไปเป็นบ้านน้อยๆน้อยๆนะครับเป็น ห้องพักเนาะจ้ะ ให้คนมาเที่ยว เช่าพักค้างคืนเนาะจ้ะ ก่อนสิขึ้นเขาก็ พักห้องนี้แล้วก็ ขึ้นเขาก็ลงมานอนค้างคืนอยู่นี่เนาะจ้ะ สำหรับยายโดนัท ก็มีรถเนาะจ้ะมีรถบ้านหรือว่ารถปูบินภาษานอร์เวย์เขาเอิ้น เอาก็ นอนในรถเสียจ้ะ ผู้ใดมีรถก็นอนในรถแบบนี้ นั่นเขาเจ้ากำลังเตรียมตัว อาบน้ำกินข้าว แล้วก็ปีนเขา บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณหลายๆจ้ะ ทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ทั่วโลกเลยล่ะ สรุปคือทั่วโลกนะจ๊ะ ขอบคุณที่ ไว้ใจยายโดนัทแวะเข้ามาชมคลิปยายโดนัทมาติดตามกันไปเนาะจ้ะเนาะ หม่องนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็น ลวดสลิง ลวดสลิงขึ้นเทิงภูเขาเนาะจ้ะ เพื่อว่า ขนของขนอิหยัง ขึ้นไปกินเทิงภูเขาเนาะจ้ะ พวกเขาเจ้าขึ้นไปพักเทิงภูเขาจ้ะ เพราะว่า สิแบกขึ้นไปพุ้นบ่ไหวเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็สิเอาใส่อันนี้จ้ะ มีตะกร้าเนาะจ้ะ ก็สิดึงขึ้นไป ซักลอกขึ้นไปเทิงปลายเขาพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง คนยกขึ้นบ่ไหวเนาะจ้ะ กลางหุบเขาจั่งซี้เงียบๆ สงบดีพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝาก FC ทุกผู้ทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากยายโดนัทเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า